สวัสดีครับ สวัสดีครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะฮะ ต้องไปโดดน้ำตกครับ ตามผมมาครับ น้ำตกคลองแก้ว ไม่ใช่คลองขวดนะครับ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่ใครเนี่ย มา
มาเอง
มาได้ไงเนี่ย
พี่หมูไปรับมาไงคะ
พอดีเจออยู่ข้างทางนะฮะสงสาร เลยรับขึ้นรถมาด้วย เห็นภูเขาข้างหน้าแล้วครับ ที่นี่ก็จะเต็มไปด้วยทรัพยากร จากพืชผลทางการเกษตรทั้งนั้นเลยนะฮะ พืชสวนนะครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียนเงาะ ยางหรือว่าต้นปาล์มนะฮะ ที่นี่จะเป็นแหล่งต้นผลิตของอำเภอบ่อไร่เลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ ตรงจุดที่เราจะไปเนี่ย เป็นแหล่งต้นน้ำลำธารนะฮะ แหล่งต้นน้ำของชาวอำเภอบ่อไร่นะครับ เห็นป้ายไหมครับ น้ำตกคลองแก้วครับ ตรงป้าย จากตัวอำเภอบ่อไร่นะครับ มาถึงน้ำตกเนี่ยก็จะใช้ละ ขับรถมาประมาณแปดกิโลนะฮะ แปดกิโลก็จะไปถึงตรงน้ำตก ก่อนจะเข้าน้ำตกเนี่ยเราจะต้องผ่านหมู่บ้านนะ หมู่บ้านคลองแก้วนะครับ ถึงแล้วครับ จุด ตรวจของอุทยานนะครับ นะครับ พอมาถึงเนี่ยเราจะต้องมา เสียค่าเก็บด่านเข้านะฮะตรงจุดนี้นะครับ เพื่อจะเข้าไปยังในน้ำตกคลองแก้วนะครับ ตามมาครับ อย่าลืมนะครับ หน้าร้อนนี้มีนาเมษานะครับ ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนครับ ขอเชิญมาเที่ยวน้ำตกคลองแก้วกันนะครับ ถึงแล้วครับ อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้วนะครับ ตำบลบ่อพลอยอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดนะฮะ นะครับและแล้วเราก็มาถึง น้ำตก
ของแก้วแล้วนะคะ
หลังจากที่คลองขวดมานานนะฮะเราก็จะมาคลองแก้วบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่น้ำตกคลองแก้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเล่นน้ำตกคลองแก้วกันนะคะ ตามมาเลยค่ะ
ขออนุญาตรีวิวหน่อยนะครับ ตัวเล็กจับปลาแล้วตัวเล็กแล้ว ตัวเล็กจับปลาให้ลูกหมูดูหน่อยเร็ว กลัวปลาเหรอลูก
อืม คนไหนมือสั้นหน่อยเตี้ยๆหน่อยตัดตรงนี้ เออ นี่ไงเด็กขาวนี่ไงเป็น เอาปากกามาด้วยนะเขาเดินมายัง ใช่เขา
เอาเอาพูดใหม่พูดใหม่
มาเที่ยวน้ำตกเขาแก้วนะคะ
ครับตอนนี้มิดแกนเราก็เดินมาถึงน้ำตกคลองแก้วแล้วนะฮะมิดแกนนะฮะ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบ้านโอ้น้องตอบถูกต้องเลย
พื้นที่ไหน มันโป่งอ๋อมันโป่ง
ก็น้องบอกมาจากบ้านก็ถูกแล้ว
มาไกลด้วย
อืม เทศกาลสงกรานต์มี มีกิจกรรมให้กับชาวจังหวัดตราดหรือว่าใกล้เคียงบ้างครับ
ก็วันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะ เป็นวันครอบครัวนะคะ อุทยานแห่งชาติเข้าฟรีนะคะ กิจกรรมของเราก็จะเหมือนเดิมค่ะ มีโครงการพวกขยะคืนถิ่นแลกต้นไม้กลับบ้านอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมก็คือวันที่สิบสี่
ใช่ค่ะ
ทุกคนที่มาเที่ยวฟรีทั้งค่ารถทั้งค่าเข้าหมดเลย
ใช่ค่ะ จะเป็นฟรีเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวไทยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
ถ้าถ้าต่างด้าวก็ต้องก็ต้องจ่าย
ต่างชาติใช่ค่ะ ต่างชาติจะคิดค่าบริการค่ะ
ครับผม
ค่ะ
บินอยู่กับที่ดิเฮ้ย คือติดลำโพงมา ติดลำโพงมีอะไรก็จะประกาศ อ๋อ คือถ้าเกิดหมุนนี่คือมีเหตุ คือถ้าไอ้ตัวนี้ดังคือต้องลง
เนี่ยครับจุดเด่นเมื่อเข้ามาน้ำตกคลองแก้วเนี่ยท่านจะสัมผัสกับ ธรรมชาติอย่างแท้จริงเลยนะฮะ ธรรมชาติที่มีต้นไม้ ความสมบูรณ์ของต้นไม้นะฮะ
มา
ลงข้อมูลไหมไม่คือให้ทำอะไร
มาครับมาคุยกันหน่อยครับ
เดี๋ยวเกี่ยวกับอะไรเขาจะสัมภาษณ์ เอ่อจะเยอะใช่ไหมคะ จะเยอะช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ ช่วงบ่ายๆ
หากเหนื่อยใจก็เดินหนีไปให้ไกลผู้คนที่วุ่นวาย
เดี๋ยวให้พี่
หากเหนื่อยกายก็ลองพักลงตรงที่ใจมันผ่อนคลาย
เจ้าหน้าที่คนนี้
หากวันนี้ชีวิตที่ฝัน
ช่วงนี้เราก็จะไปตะลุยกันต่อครับ
มันยังไม่เป็นดังใจไม่เป็นไรค่อยเริ่มกันใหม่พรุ่งนี้
ตามมาครับ
ออกเดินทางไปบนถนนหาตัวตนที่เรามี ว่าวันนี้ชีวิตที่ดีมันมีความสุขอยู่จริงไหม สิ่งที่ใจเราไขว่คว้า ได้มาเพราะถูกใจ หรือเพียงหวังให้ใครต่อใครเขาถูกใจ ทิ้งมันไป ก่อนตอนที่ใจ หวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ วางมันไป ก่อนตอนที่ใจ ทุกข์สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใด เปิดเพลงเบาๆและขับรถไปไปตามเส้นทางที่ใจฝันใฝ่ ไม่ต้องรีบต้องร้อนผ่อนคลายไปตามสายลมที่มันพัดผ่านเก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติท่ามกลางในตอนที่รถแล่นผ่านปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา
ตอนนี้เราก็จะเดินผ่านชั้นหนึ่งมาแล้วนะฮะ
ปล่อยให้แดดยามเช้ากระทบมาตาที่ผ่านเข้ามาจากตรงหน้าต่าง
ไปชั้นสอง แล้วก็ไปจบที่ชั้นสามครับเพราะว่าทางอุทยานเนี่ย
ทำให้ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรายังคงมีเช้าวันใหม่จิบกาแฟเบาๆหยดน้ำตาจะโลมหัวใจที่เหนื่อยล้า
เปิดให้เล่น ถึงแค่ชั้นที่สามนะครับ เราก็เดินมาได้ช่วงหนึ่งแล้วนะฮะ
ปล่อยใจ ไป
ก็ผ่านชั้นหนึ่ง
กับเสียงเพลง
ตอนนี้เราจากชั้นหนึ่งเดินมาชั้นสองเนี่ย
และธรรมชาติของเช้าวันใหม่
ก็ ไม่ไกลเท่าไหร่ ก็หอบนิดๆนะฮะหอบนิดๆ ถึงแล้วครับ น้ำตกชั้นที่สองนะฮะตรงนี้นะครับ ถัดจากชั้นสองไปชั้นสามเนี่ยก็อีก เหนื่อยหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ไกลเกินไป ตามมาครับ
ที่ มันไป ก่อนตอนที่ใจ หวัง ในบางครั้งความคาดหวังก็ทำให้เรานั้นทุกข์ใจ
ถัดจากชั้นสองไปเนี่ย เห็นข้างบนเนี่ย
วางมันไป
เดินตามโขดหินไปนะครับก็จะถึงชั้นสามนะฮะ
ตอนที่ใจ ทุกข์
เดี๋ยวเรามาแวะดูชั้นสองกันนะครับ
สุขที่แท้อาจไม่มีแม้สิ่งใด
เห็นมีน้องๆมาเล่นน้ำกันอยู่
เปิดเพลงเบาๆและขับรถไปไปตามเส้นทางที่ใจฝันใฝ่ ไม่ต้องรีบต้องร้อนผ่อนคลายไปตามสายลมที่มันพัดไปเก็บความสุขเล็กๆจากธรรมชาติท่ามกลางในตอนที่รถแล่นผ่าน
ที่เห็นก็คือ อันนี้คือชั้นสองนะฮะชั้นสองนี่ก็น่าเล่นเหมือนกันนะครับชั้นสอง
ปล่อยวางความวุ่นวายที่ผ่านมา ปล่อยให้แดดยามเช้ากระทบหน้าตาที่ผ่านเข้ามาจากตรงหน้าต่าง ทำให้ได้เรียนรู้ว่าชีวิตเรายังคงมีเช้าวันใหม่จิบกาแฟเบาๆให้หยดน้ำตาจะโลมหัวใจที่เหนื่อยล้า ปล่อยใจไปกับเสียงเพลง และธรรมชาติของเช้าวันใหม่
ครับแล้วเราก็มาถึง ชั้นที่สามนะครับ ก็ช่วงนี้นะฮะ น้ำตกคลองแก้วเนี่ยก็จะให้เล่นเปิดให้เล่นแค่สามชั้นนะครับที่ผ่านมานะคือชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่สามนะฮะ สำหรับชั้นที่สามเนี่ยผมแนะนำนะฮะจะเป็นบรรยากาศที่ส่วนตัวมาก ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
น้ำตกอุทยานน้ำตกคลองแก้วนะคะ
อุทยานแห่งชาติ
ใช่แล้วอุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองแก้ว
น้ำตกคลองแก้วแชะหน่อยแชะหน่อย อ่าว่ายน้ำโชว์หน่อยดิว่ายมาตรงนี้ วู้ วู้วู้ เห็นไหมครับ ชู ข้างหลังโผล่มาหน่อยเร็ว เรามาเจอผีเสื้อสมุทร เออ
ได้แล้ว
อุ๊ย ร้อนๆอย่างนี้ไม่รู้จะไปไหนนะครับอย่าลืมน้ำตกคลองขวด
คลองแก้ว
คลองแก้วนะฮะ วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียว
มาไงไม่รู้
เรามีฝูงลิงตามมาเป็นฝูงเลยนะครับ ขอเสียงหน่อย โอ้ ร้อนๆแบบนี้ น้ำตกคลองแก้วกดกล้องไม่ทัน นี่ท่าสวยครับ นี่นี่ดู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  ลองเลื่อนลองเลื่อน นี่ สุดยอดฮะ เอ้ยกดไม่ทัน สามสองหนึ่ง action เริ่ม โอ้โหท่าสวยเว้ย เก่งเว้ยมันกล้าตีลังกาเว้ย
ทางนี้ก็อย่าลืมมาเที่ยวน้ำตกคลองแก้วกันนะคะ ผู้ใหญ่สิบบาทเด็กสิบบาทนะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะ
มาเที่ยวกันนะคะ หลังจากโดดน้ำก็หายร้อนเลยครับ ไปได้เวลากลับ
ปล่อยดวงใจ ไปกับแสายลม ปล่อยทุกความคืนคมไปกับลำธา
ที่เห็นนี่คือหวายนะฮะหวายป่า
ปล่อยให้ชีวิตได้พักผ่อน หย่อนใจ
นี่ครับ
สบาย
ธรรมชาติของ
ปล่อยให้ใจมันได้อ้างว้างเพื่อทบทวน
ป่านะฮะ หวายเนี่ยหวายทุกวันนี้ยิ่งหายากนะครับหวายนะครับ
ปล่อยความคาดหวังที่กัดกินหัวใจ ปล่อยมันไปสิ่งไหนไม่ใช่ของเรา
จาก ลานจอดรถ ขึ้นมา ผ่านชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามนะฮะ
ปล่อยความผูกพันที่มันคอยวิ่งตามเป็นเงา
ก็ไม่ไกลครับ แต่ตอนเดินขึ้นมาร้อนมาก
ความสุขนั้นมันอยู่ที่เราใช่อยู่ที่ใคร
แต่พอลงได้แช่น้ำเท่านั้นแหละ เย็นเลยฮะ อุณหภูมิเปลี่ยนไปเยอะเลย
ไปคาดหวัง
ใช่ไหมหนูไม้
กับคำพูด
ใช่แล้วค่ะ
ได้เล่นน้ำเปล่า
ของใคร
เล่นเปียกอยู่เนี่ยทั้งตัวเลย
หยุดไปใส่ใจ กับคำพูดของคน
ไปต่อ ได้เวลากลับแล้วครับ
ใช่แล้ว
หยุดการไขว่คว้าค้นหาความสุขล้นเพราะชีวิตคนมีสุขมีทุกข์ปะปนกันไป ถ้าหากถามฉันว่าความสุขอยู่ไหน การได้ตื่นเช้าและยังหายใจก็สุขแล้ว
แต่ละจุดนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ ดูแลนะครับดูแล นักท่องเที่ยว
แค่ได้นั่งมองหยดน้ำค้า
เวลาขึ้นมา
งเสียงนกเจือยแจ้วตากแดดยามเช้าและจิบ
เล่นน้ำตกกัน กลับก่อนพี่เจเกต
ข้างในเนี่ย
กาแฟสักแก้วหนึ่ง
ฮะ บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
สาวๆมาไกล เออค่ะ
ปล่อยความคาดหวังที่
เดิค่ะ
ตอนนี้เราก็ได้ความเย็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กัดกินหัวใจ
ใช่แล้ว
ปล่อยมันไปสิ่ง
ไม่ต้องเปิดแอร์นอน
ใช่แล้ว
ไหนไม่ใช่ของเรา
มาแช่น้ำตกก็เย็นแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เย็นเจียว
ปล่อยความ
เย็นเจี๊ยบ
เอ้ยเย็น
ผูกพันที่มัน
เย็นเจี๊ยบนะฮะ
ไม่ไม่ใช่เย็นเจี๊ยบ
คอย วิ่งตามเป็นเงา
นั่นไง
บอกพี่แฟนรอก่อนถ่ายรูปก่อน
ความสุขนั้นมันอยู่ที่เราใช่อยู่ที่ใคร
ไม่ใช่หยุดก่อนถ่ายรูปก่อน
หยุดไปคาดหวังกับคำพูดของใคร หยุดไปใส่ใจ กับคำพูดของคน
เป็นไงครับมาเที่ยวน้ำตกคลองแก้วรู้สึกไงบ้างครับ
หยุดการไขว่คว้าค้นหา
ก็เย็นดีนะสบายบรรยากาศน่าเที่ยว
ความสุขล้นเพราะ
น่าเที่ยวเลยมะ แล้ว
มีแต่ป่าไม้แสดง
ชีวิตคนมีสุขมีทุกข์ปะปนกันไป
เย็นมาก
แล้ว เป็นไงครับ
ถ้าหากถามฉัน
อ๋อสวยงามดี
เย็นไหม
ว่าความสุขอยู่
ค่ะโอเคค่ะ <chuckles>
ครับมีโอกาสต้องมาแช่น้ำที่นี่ฮะรับรอง
ไหน การได้
ใช่ค่ะ
ว่าเย็นสบายเลยนะครับ
ตื่นเช้าและยังหายใจก็
ใช่ค่ะเย็นสบายดีค่ะ
นี่มาจากไหนที่ที่ไหนกัน
สุขแล้
อ๋อ อันนี้มาหนองบอนค่ะ
ว แค่ได้นั่งมองหยดน้ำค้างเสยงนกจื้อแจ้วตากแดดยามเช้าและจิบกาแฟสักแก้วหนึ่ง
จากหนองบอนนะครับ ครับ
แค่ได้นั่งมองหยดน้ำค้างเสียงนกจื้อแจ้วตากแดดยามเช้าและจิบกาแฟ สักแก้วหนึ่ง
อย่าลืมนะครับ มีโอกาสมาเที่ยวแช่น้ำกัน ไม่มีผิดหวังครับ อากาศร้อนๆอบอ้าว รับรองว่าได้ความเย็นกลับไปแน่นอน มีโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ กลับก่อนปาน